ส่งคนในไลน์ด้วย เป็นการทดสอบปลายภาคนะคะ เก็บคะแนน ภาคเรียนที่1เราต้องให้สิ้นสุดก่อนสิ้นเดือนกันยานักเรียน เป็นหลักภาษาการใช้นะ ให้นักเรียนตอบคำถาม แล้วถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์กลุ่มนะ อย่าลืมนะสำคัญเลย วิธีการทำ ใช้ใบงานนะคะ หรือกระดาษ A4 ของนักเรียน นักเรียนเขียนอันนี้เลยว่าตอนที่1เพราะว่าคุณจะสอบตอนที่2คือเน้นในเรื่องของ วรรณคดีทักษะนะคะ วันนี้ก็ 20 ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของหลักภาษาและการใช้ปนกัน เวลานักเรียนตอบนักเรียนแบ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายขวานะ แล้วเวลานักเรียนตอบเดี๋ยวครูจะไปอย่างช้าๆโจทย์แต่ละข้อ นักเรียน สมมติว่าข้อ1นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนตอบกอไก่นักเรียนก็กอไก่นะคะ เขียนกอไก่ขอไข่คอควายอะไรเนี่ย20ข้อขอให้แบ่งแบบตามที่ครูกำหนดไว้ให้แบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาครูตรวจเนี่ยอ๋อครูจะต้องเอาไปทำวิเคราะห์ข้อสอบด้วยค่ะ เอาไปทำวิเคราะห์ข้อสอบซึ่งครูจะต้องดูว่านักเรียนข้อ1นักเรียนตอบอะไรข้อ2ตอบอะไร ครูไม่มีกระดาษแบบเป็น choice answer sheet อย่างนั้นมันจะลำบาก นักเรียนจะต้องมานั่งสร้าง answer sheet หรือไม่ว่าถ้าครูทำให้นักเรียนก็จะต้องมานั่งทำ ใช่ไหมมานั่ง อะไรวุ่นวายตอนนี้ก็ง่ายที่สุดของนักเรียน แล้วครูก็จะดูได้ชัดๆครูก็จะเปิดอ้าวข้อ1กอไก่ข้อ2ขอไข่อะไรเงี้ยครูต้องเอามาวิเคราะห์ข้อสอบด้วยนะ เพราะนั้นนักเรียนตีเส้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ชื่อนามสกุลเลขที่สอบนะ ห้องเรียนอย่าลืมส่วนไหนอย่าลืมเลยสักส่วนเดียวนะ เวลาตอบกอไก่กับคอควายก็ต้องใส่หัวให้ชัดเจน เอาเริ่มนะคะข้อที่1ข้อ1ถามว่า เครื่องมือสำคัญในการดำรงชีวิต อยู่ร่วมกันของมนุษย์คืออะไร เครื่องมือนะเครื่องมือในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ นี้ครูจะเป็นสอบ ปลายภาคด้วย แล้วก็เก็บคะแนนก่อนเรียนหลังเรียนด้วย ข้อ1ตอบได้เลยนะ อย่าลืมนะถ้าคิดอยู่ในสมองคิดอย่างเดียวแล้วคนอื่นรู้ไหม ถ้าคิดอยู่ในสมองแล้วรู้เรื่องไหมตอนนี้แต่ละคนคิดอะไรไม่รู้ครูไม่รู้แต่ถ้านักเรียนใช้ ใช้อะไร แล้วครูก็จะรู้อ๋อคิดอย่างนี้อย่างนั้นเอง ข้อ2ใครเสร็จแล้วข้อ1ก็ต่อข้อ2เลยนะคะ หน้านี้มี6ข้อนะลูก ข้อ2การที่บุคคลจะใช้ภาษาได้ดีนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ครูอ่านให้เผื่อธนโชติอ่านไม่ทัน หลายๆคนอ่านไม่ทัน การที่บุคคลจะใช้ภาษาได้ดีนั้นขึ้นอยู่กับอะไร กอไก่ความเข้าใจหลักภาษา ขอไข่การฝึกฝนตนเอง ขอควายการสังเกตวิธีการใช้ภาษาของผู้อื่นที่อยู่แวดล้อม งองูต้องอาศัยปัจจัยดังกล่าวมาทั้ง3ข้อรวมกัน คำตอบข้อไหนคือดีที่สุด ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อ3เราสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้ เพราะอาศัยสิ่งใด เราสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้ เพราะอาศัยสิ่งใด กพาหนะ พาหนะคืออะไรพวกรถพวกเรือ ขอไข่เท้าอย่าเดินไป ขอควายภาษา งองูถ้อยคำ ระหว่างภาษากับถ้อยคำอะไรมันรวมกัน อะไรที่มัน หมายความว่าอะไรถูกต้องที่สุดแล้ว เป็นคำตอบที่ ชัดเจนที่สุด ข้อ4สัตว์ที่สื่อสารเพื่อความอยู่รอด นะสัตว์เนี่ยมันสื่อสารเพื่อความอยู่รอด แต่มนุษย์สื่อสารเพื่ออะไร อย่างเวลานักเรียนเห็น มดหรือบางตัวเนี่ย มันเดินสวนกันแล้วมันก็ใช้หนวดของมันสื่อกัน แต่มนุษย์สื่อสารเพื่ออะไร ก็เพื่อแสดงสัญชาตญาณ ขอเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความคิดความเชื่อ ขอควายเพื่อปกป้องตัวเองและหมู่คณะงองูเพื่อการแสวงหาเหตุผล ใครที่อ่านช้า ฟังให้เร็วด้วย ข้อ5ข้อใดกล่าวไว้ได้ถูกต้องที่สุด ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องที่สุดก็ ภาษาไทยมีเสียงพยัญชนะ หน่วยเสียงสระและหน่วยเสียงวรรณยุกต์ ขอไข่ภาษาไทยมีเสียงอักษร หน่วยนะอักษรหน่วยเสียงสระและหน่วยเสียงวรรณยุกต์ คอควายภาษาไทยมีเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงวรรณยุกต์ งองูภาษาไทยมีเสียงหนักเสียงเบาและเสียงวรรณยุกต์ จำได้ไหมคะเรื่องระบบเสียงครั้งแรกเลย ข้อ 6 การแสดงเจตนาเตือนแนะท้วง ตำหนิวิจารณ์จัดอยู่ในประโยคอะไร การแสดงเจตนา เตือนแนะ ท้วง ตำหนิวิจารณ์จัดอยู่ในประโยคอะไร ก บอกเล่าแบบปฏิเสธ ขอประโยคบอกเล่า ขอควายประโยคคำถาม งองูประโยคปฏิเสธ เธออย่างนั้นอย่างนี้นะ ฉันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้นะ เธอทำอะไร ฉันขอติหน่อยนะอย่างเงี้ยประโยคอะไร ต่อไปนะคะ6ข้อเสร็จแล้วนะ ข้อที่7อันนี้ชัดเจนหน่อยเพราะครูแบ่งไปแค่3ตัว3ข้อ ข้อใดออกเสียงสระเหมือนกันทุกคำ ออกเสียงสระนะ ครูไม่ออกเสียงให้ฟังค่ะเดี๋ยวนักเรียนจับได้ อ่ะนิดนึง จำจออะ จออะใช่ไหมจออะมอจำเพราะมันสระอำไง ขอไข่ก็กออาทอ กออา ทออา นักเรียนดูขอไข่ให้ดีนะ คำว่าช็อก ช็อกกล่องลอง นักเรียนเห็นออ่างหมดใช่ไหมแต่นักเรียนลองแยกแจกลูกอ่ะลองแจกลูกสิ แจกลูกนะ เสียงสระเหมือนกันทุกคำนะคะข้อ7ต่อไปข้อ8คำในข้อใดออกเสียงสระสั้นเสียงสระเสียงสั้น เสียงอะเสียงอาไงฮะอะอาเอโอเออะเนี่ยสระเสียงสั้นทุกคำ นักเรียนออกเสียงแบบแจกลูกนะแจกลูก อย่างเช่นคำว่าแข็งก็ขอแอะ แอะเสียงสั้นใช่ไหมขอแอะงอแข็ง ถ้าแรงก็รอแอสระแอใช่ไหม รอแองอแรง รู้สึกครูจะบอกใบข้อ7ไปด้วยเนี่ย ให้รู้จักแยกคำ แจกลูกนะ ข้อ9ข้อใดไม่มีเสียงสระผสมสระผสมสระผสมคืออะไรคะสระ อัว อัวอัวเอียเอียเอื้อเอื้อนี่ไงสระผสม ข้อใดไม่มีสระผสม เอื้อเอื้ออัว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 อะไรนั่นแหละสระผสม ผ่านนะคะข้อ10ข้อ10อันนี้ยาวหน่อย ข้อใดมีเสียงสระเดียว เอาขึ้นมา ข้อใดมีเสียงสระเดี่ยวเสียงยาวที่สุด สระเดี่ยวก็อาอาอีอี เอานี้ไม่นับเสียงซ้ำนะ สระเดี่ยวสระเดี่ยวก็สระอา เสียงยาวด้วยนะอาอีอูเอโออันนี้สระเดี่ยว น้อยที่สุดนะคะ ไม่นับเสียงซ้ำ ข้อนี้นักเรียนต้องดูกขอคอเยอะหน่อย จะเสียเวลาหน่อย เดี๋ยวถ้าไม่ทันบอกครูได้นะว่าครูขาข้อนั้นข้อนี้หนูไม่ทันกลับมาดูหน่อย11ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ น้อยที่สุดไม่นับเสียงซ้ำเสียงวรรณยุกต์น้อยที่สุด นักเรียนก็ลองใช้กระดาษว่างๆลองเทคกอไก่ เติม สามัญชี วิท ชีนักเรียนก็ต้องชีเสียงวรรณยุกต์อะไรวิทเสียงวรรณยุกต์อะไรด้วยนะ โฟม ฟัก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 อย่างเงี้ย ลองไล่ดู <coughs> มันจะยากตรงที่นักเรียนต้องเสียเวลาพันนะคะ11แล้วนะ12เนี่ยครูว่ามีบางคนสุ่มแน่ๆเลย หลับตาจิ้มปะ12ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ ในข้อความที่ครูให้10 10 10สมันเสียงเอกใช่ไหมฮะ10 10ปาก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  ว่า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  ไม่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  เท่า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  ตาเห็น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 10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นมีวรรณยุกต์เสียงอะไรบ้าง นั่นแหละนักเรียนก็หามาที่มีวรรณยุกต์เหมือน10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น หน้านี้ผ่านวรรณยุกต์กันสนุกไปเลยค่ะ13ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกับคำว่าขดลวดอันนี้สั้นหน่อย2คำ ขดขดลวดลวดลวด ลองหากระดาษมาซิขดลวดจะตรงกอไก่อะไร รถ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 ชาชาชาติ อบอบเอาเอาอ้าวหามา 14ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันทุกคำ ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันทุกคำ15ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ครบทุกเสียง ครบก็คือสามัญเอกโทตรีจัตวา <coughs> อ๋อแย่นะเสียงวรรณยุกต์ครบสามัญเอกโทตรีจัตวานะคะนักเรียน15แล้วนะเหลืออีก5ข้อ หน้านี้คุณยังไม่ผ่านนะ มีบางคนยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณรออีกแป๊บ ผ่านวรรณยุกต์ช้าหน่อย คิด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  ความ ไม่ไม่ไม่ เป็น มง คน นั้น นักเรียนต้องผ่านทุกเสียง เปรียวเปรียบเปรียบ เสมือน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  ปะปะหนึ่งหนึ่ง ความชั่วชั่วชั่ว ไล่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 เนี่ยผ่านปะ พอควายที่ซุกซ่อนอยู่ในใจเขา ทีทีที่ ซุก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  ซุกนะคะไม่ใช่ซก สระอุนะ ซุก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  ซ่อนซ่อนซ่อนอยู่อยู่ในใจเขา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  หากระดาษมาลองผันวรรณยุกต์ดู มีคนยังไม่เสร็จใช่ไหม เสร็จยังคะผ่านได้ไหม แล้วเดี๋ยวย้อนกลับมาหน้านี้ใหม่
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค พิมดาคนเดียว อ่ะ ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ครบ5เสียง หน้านี้คงยาวอีก ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ครบ5เสียง โอโอโอ ทีนี้อนาถก็อนาถอนาถ อนาถอนาถ นอหนอนอนอหนอ เมือง ถ้าเป็นสอบในห้องครูไม่ต้องผันวรรณยุกต์ให้ฟังนะ คำว่าระบบตัวเดียวกันนะระบบระบบ ครูให้เวลาไม่นานนะนักเรียนเพราะว่า มีสัญญาณเตือนละ สัญญาเตือน10 นาที เสร็จแล้วส่งมาในไลน์นะจ๊ะต้องส่งนะ ส่งตามที่ เข้าเรียนในวันนี้นะคะ จะขาดคือปิ่นมณีอดิศร แล้วก็อัญชนา ครูต้องเสียเวลามาตรวจทีละข้อ17ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ไม่ครบ5เสียง ไม่ครบทั้ง5นะ18ข้อใดมีสระเสียงยาวทั้งหมด สระเสียงยาวก็สระอาสระอี สระอู สระโอ มองแป๊บเดียวรู้เลยข้อไหน มันมียากบ้างง่ายบ้างเนาะ หน้านี้ผ่านไหมคะ
แป๊บนึงครับครูแป๊บนึง
โอเคจ้ะ เราเหลืออีกแค่2ข้อ ให้รอได้ อย่าลืมนะเขียนพยัญชนะกอไก่คอควายให้ชัดเจน เขียนเลขที่ให้ชัดเจนมันสำคัญมากเลยลูกเพราะตอนนี้ครูคือกำลังเก็บคะแนนสอบปลายภาค แล้วครูก็ต้องเอาข้อมูลนักเรียนมาวิเคราะห์ข้อสอบด้วย นักเรียนแต่ละข้อนักเรียนตอบช้อยอะไร ผ่านได้ยังครับ
ผ่านเลยก็ได้ครับ
โอเคอ้าวอย่าสิถ้าอย่างนั้นก็ยังไม่เสร็จ ธนาโชติทันไหมลูก ธนาโชติคิดทันนะ
ทันครับ
เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเสร็จแล้วบอกครูด้วยลูก เสร็จแล้วบอกครูด้วยว่าผ่านแล้ว เหลืออีก2ข้อ เดี๋ยวครูไปข้อ19 20ก่อนแล้วกันนะถ้าไม่ทันจะย้อนมาใหม่นะ
นะครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ19 20ง่ายค่ะโอ้โห ยิ่งข้อ20ยิ่งง่ายง่าย ข้อ19ตัวพยัญชนะในภาษาไทยออกเสียงซ้ำกันมาก ที่สุดมีกี่ตัว ข้ององู ข้ององูมันจบด้วยเท่านี้นะ ทอทงแล้วก็เครื่องหมายวงเล็บปิดนะ พยัญชนะในภาษาไทยที่ออกเสียงซ้ำกันมากที่สุด มันเห็นอยู่แล้วนักเรียนคำตอบอะข้อ19เห็นอยู่แล้วอะ ข้อ19ง่ายมาก ข้อ20ข้อใดมีคำที่ใช้อักษรควบแท้และควบไม่แท้ ควบแท้ก็รอเรืออย่างเช่นคำว่ากลอง กว้างวอแหวนใช่ปะ รอเรือ กลองรอลิงกลาย ใช้อักษรควบแท้และควบไม่แท้ ต้องดูนะว่ามีควบแท้กับควบไม่แท้นะ ถ้ามีควบแท้อย่างเดียวแต่ไม่มีควบไม่แท้ก็ไม่ใช่นะคะ ต้องมีทั้งควบแท้ อยู่ในข้อนั้นแล้วก็ควบไม่แท้ อยู่ในข้อเดียวกัน สองข้อนี้ง่ายมากเสร็จหรือยัง ใครไม่เสร็จร้องเรียน ถ้าเสร็จแล้วผ่านนะ เตือนค่ะเมื่อนักเรียนทำทดสอบเสร็จแล้วให้ส่งกระดาษคำตอบมาทางไลน์กลุ่มนะจ๊ะเขียนตัวอักษรให้ชัดเจนจะเป็นกอไก่หรือคอควาย และตัวเลขเลข1เลข7เนี่ยครูก็มีปัญหากับนักเรียนเขียนตัวโตๆให้ครูด้วยเพราะครูตรวจด้วย คอมพิวเตอร์นะ ครูไม่มีสิทธิ์มาเรียกนักเรียนกลับมาด้วย ส่วนเฉลยนี่ปิดเอาไว้ค่ะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเฉลยจ้า นักเรียนอย่าดีใจเฉลยคำตอบเนี่ยพรุ่งนี้นะคะ
ครูครับ ครูครับ
พรุ่งนี้เพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้สอบ
ครูครับผม
ไม่ได้
ครูครับ
นี้เพื่อนไม่สอบ
ผมขอข้อ9กับข้อ 19 ใหม่
ข้อ 9เหรอคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
19ด้วยครับ
19เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยพูดช้าไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้อ19เดี๋ยวข้อ9แล้วข้อ19เหรอ โอ้ยมันโดด
ใช่ครับ
ข้อ9แล้วข้อ19เล่นโดดจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาว้าย เดี๋ยว อ้าว9ตัวเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เห็นเปล่าเนี่ย ข้อ9
ไม่เห็นครับ
โอเค พอเมื่อกี้เนี้ย มันไป stop เลย ตอนนี้ก็ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวนะ ครูต้องแชร์ใหม่ ข้อ9สิ้นสุดการนำเสนอไง
ครูหนูสอบหมดแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวครูถ่ายข้อ9กับข้อ19ไปให้ดูแล้วกันนะ เพราะมันมีปัญหาละ
ได้ครับขอบคุณครับ
ข้อ 9นะ ครูถ่ายให้ไปแล้วลูกข้อ9ข้อ9นะ แล้วก็ข้อ19ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันหมดเวลานะ19ใช่ไหมมีใครมีปัญหาอีกเปล่า19เหรอ19ง่ายจะตาย เดี๋ยวครูถ่ายข้อที่มีเยอะๆด้วยนะคะ ข้อ10ไปด้วยนะลูก โอเค บันทึกสิ เดี๋ยวครูส่งไลน์ไปเลย ส่งให้ไปที่ไลน์ เดี๋ยวหมดเวลาก็ไม่เป็นไร เพราะมันจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวส่งให้นะ
ครูครับ
อะ ใครมาเพิ่ม
สอบหมดแล้วนะครับ
โอเคยาดับ มันต้องอย่างนี้สิลูกศิษย์ครูอ่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ว่างๆก่อน รอหน่อยนะ ครู ช้า เรื่องมันรันแปลกๆข้อ เดี๋ยวกัน
ครูมันเหลือแค่รถวรรณคดีอะครูอันล่าสุดอะ
ล่าสุด กูไม่เอาสอบ กูเอาสอบอีเหนาอย่างเงี้ย เออ อ๋อล่าสุดเหรอ ครูยังไม่ได้ส่งคลิปให้เหรอ เรื่อง
ก็ เมื่อกี้ถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าครูเปิดโจทย์ในคอมอะค่ะ
เปิดเจอในคอม <coughs> อะไรไม่เข้าใจ คือล่าสุดเรื่อง หัวใจหนุ่ม ใช่ป่ะ หมายความว่าอะไร ล่าสุดเนี่ยหัวใจหนุ่มหัวใจคนหนุ่มอะไรเงี้ยครูไม่สอบหรอก เดี๋ยวจะสอบคือเรื่อง ที่สำคัญ เรื่องต้นๆ หัวใจชายหนุ่ม แป๊บหนึ่งนะ มันจะยังไงวะ ครู memory เต็มแล้วไง ข้อ 9ตอนนี้ใครเสร็จก็ส่งมาเลยนะ ส่งคลิปมา นี่ครูรอหมดเวลาเอง ใครมีปัญหาอีก